สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวบรรลุอีกแล้วครับ แลงของวันเสาร์ที่ยี่สิบสองครับ เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เวลาอยู่นี่ก็สี่โมงครึ่งพี่น้อง หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วแห้งครับ เริ่มแห้ง ปลากระขอนเน่าครับสี่โมงแลงครับของวันเสาร์ที่ยี่สิบสอง บ่าวบรรลุพาเราเมืองบรรยากาศหลังเก็บเกี่ยวแล้วครับ เริ่มสิแห้งแรง แห้งเขาแล้วครับ มีลมแห้งครับแรง หมูเฟี้ยงกับไว้ไทย ล่อรถมาอัดเจ็บไว้ให้งัวครับ บรรยากาศตอนแรกนี่ครับ ลมเย็นสวยๆ มาหลุบผ้ารอเมือง หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วครับ ปลากระขอนเน่าน้ำแจก็มี มารยางรอเมืองแปลงนี้มีน้ำแน่ครับพี่น้อง มาดูผ้ารอครับ บรรยากาศตอนแรกครับสี่โมงแรง ผ้ารอเหรียญน้ำทง น้ำทาครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่มาติดตามนะครับช่องบ้าบรูตากแดดครับ หกร้อยท่านแล้วครับ ขอบคุณหลายๆครับ มาดูกัน หาเก็บบรรยากาศ ให้เมืองนี่ครับ ฝากติดตามได้เลยครับกดติดตามช่องบ้าบรูตากแดดได้เลยครับ ถ่ายบรรยากาศน้ำทงน้ำทายเมืองครับ ว่าแต่ละมือของ เป็นยังไง สำหรับแรงนี่ก็ ลมแห้งครับพี่น้อง ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่มาติดตามด้วยครับ เขาก็เริ่ม เกี่ยวไก่ก็ทยอยเขาแล้วครับ เหลือบ่หลายแล้วครับ คาดว่าอาทิตย์หน้านี่หมดแท้ บรรยากาศน้ำทงน้ำทาครับพี่น้อง มาบรรลุผ้ารอเมืองครับ สำหรับแรกนี่มีลมแห้งครับ ฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวบรรลุตากแดดด้วยนะครับ เขตท้ายบรรยากาศน้ำทงน้ำทายเมืองครับแต่ละมือเป็นยังไง หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วครับ มีลมแห้งเริ่ม น้ำก็เริ่มบกเรื่อยลงเรื่อยๆครับ บ่าวบรรลุพาเลาะน้ำทงน้ำทาครับ กับวันเสาร์ที่ยี่สิบสองครับตอนแรกครับ บ่าวบรรลุพาเลาะเมืองครับ อากาศเย็นสบายพี่น้อง เวลาอยู่นี่สี่โมงครึ่งครับ มาบรรลุภาเลาะบรรยากาศตอนแรกของวันเสาร์ที่ยี่สิบสองครับ น้ำก็เริ่มบกลงเรื่อยๆแล้วครับ เกี่ยวข้าวกัน เริ่ม อันนี้ แล้วกำลังสิแล้วครับ คาดว่า เมื่ออาทิตย์นี้แหละครับ ที่แล้วเมื่อพี่น้องบ้านหันหกบ้านตะเลียดครับ ตำบลหัวทุ่งอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ คาดว่าแล้วหมดครับ บ่าวบรรลุผ้าเลาะเล่นครับ บรรยากาศร่มเย็นสบายครับพี่น้อง น้ำท่วมน้ำทาครับ ฝากเด้อครับฝากช่องบ่าวบรรลุตากแดดด้วยครับ ปฏิท้ายบรรยากาศน้ำทงน้ำทายเมืองนะครับพี่น้อง ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วครับ หกร้อยท่านครับ ยอดวิวก็บ่หลายแล้วครับ หลักสิบนี่แหละพี่น้อง ไม่ได้หวังยอดวิวครับ หวังเก็บบรรยากาศไว้ ถ้าเมืองอีกสิบปีข้างหน้าสิเป็นจังไดไหมครับ บ่าวบรรลุคิดไว้จังซั่น บรรยากาศ ของวันเสาร์ที่ยี่สิบสองครับ สี่โมงแลงพี่น้อง น้ำก็เริ่มแห้งกอดลงแล้วครับ ฝากด้วยครับฝากติดตามช่องบ่าวบรรลุตากแดดนี้ด้วยครับ สำหรับผู้เข้ามาติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับ บ่าวบรรลุว่ามีหยังให้นอกจากเก็บ บรรยากาศให้เมืองครับ บรรยากาศตอนเช้าตอนแลงของน้ำสุกน้ำทาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ